Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Versace นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าหอมดึกดำบรรพ์มากๆเลยนะ คือเหมือนกับว่าเขาหอมแบบได้บรรยากาศที่ร่วมสมัยมากๆเลยนะครับ มีความ Old School แล้วก็มีความทันสมัยด้วยในตัวเดียวกันนะครับ เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ อายุประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็คือ Versace Pour Homme นะครับ Versace Pour Homme นะครับออกวางจำหน่ายครั้งแรกในในปี สองพันแปด นะ ซึ่งตอนนี้จะมีอยู่ สาม ขนาดนะครับ คือ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ที่เห็นอยู่นะ แต่ก็อาจจะมีขนาดอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ผลงานการปรุงกลิ่นอันนี้นะครับ เป็นของคุณอัลเบโต โมรินยาร์นะครับ แล้วก็มีคอนเซปต์เป็น Aromatic Fougere for Men หรือว่า Fouquet for Men นะครับ เป็นน้ำหอมที่เป็นแนวแบบว่าพืชๆนะครับ เป็นใบพืชอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าออกแนวเขียวๆนิดนึงนะครับ top note นะครับ เป็นเลมอนนะครับ neroli นะครับ แล้วก็เบอร์กามอตนะครับ แล้วก็ Rose de Mai นะครับ หรือว่า May Rose หรือว่ากุหลาบเดือนเมษานั่นเองนะครับ middle note เป็นดอกไฮยาซินนะครับ แล้วก็ clary sage นะครับ cedar แล้วก็เจอราเนียมนะครับ ส่วน base note เนี่ยจะเป็น tonka bean นะครับ musk และ amber ครับ กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ได้มาเป็นแบบทดลองแบบนี้นะ จริงๆแล้วซื้อมาประมาณ สิบมิลลิลิตร แล้วก็ใช้ไว้นานแล้วนะครับ ก็คือแบบไม่ได้เอามารีวิวสักทีนะ ก็ค่อนข้างจะเป็นปีแล้วแหละ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รีวิวเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอามาจับมารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ กลิ่นนะครับ เปิดออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกถึงกลิ่นที่เป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ความเขียวค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ มันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความใสๆอ่ะ แล้วก็จะมีความอมฝาดนะครับ เหมือนผิวมะกรูดนิดนึง แล้วก็จะเป็นลักษณะของกลิ่น citrus ซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือน citrus สมัยก่อนนะครับ คือจะออกแนวเป็นเปรี้ยวอมขมนะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นเขียวใบไม้เลยทีเดียวนะ กลิ่นของเอ่อตัวเลมอนเจอราเนียมตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ คือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นเลมอน แล้วก็เบอร์กามอตที่ค่อนข้างชัด แล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเขียวนิดนึงนะครับ ความเผ็ดเบาๆของเจอราเนียม แต่ว่าเจอราเนียมตัวนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะ คือจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกแนวซ่าๆนิดๆนะครับในตอนเปิด รู้สึกว่ากลิ่นในตอนเปิดเนี่ย feeling มันจะให้ความรู้สึกที่ old school แล้วก็เป็นแบบเก่าๆหน่อยอะมีความเป็น Fouquet ชัดเจนมากๆครับ คือมันมีความเขียวเลย คือเขียวเป็นใบไม้เลยนะครับในตอนแรกที่เปิดนะ คือความรู้สึกเนี่ยครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แบบดูเหมือน Baber shop สมัยโบราณนะครับ เป็นลักษณะน้ำหอมที่มันจะคล้ายๆกับตัวเอ่อ ซี เค วัน ประมาณนี้นะ ซี เค วัน ก็ประมาณนี้ คือกลิ่นจะเป็นแนวแบบมีความเขียวๆนะครับ แล้วก็มีความเป็นแบบเป็นเอ่อ citrus นะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับบอสตัวแรกด้วยนะครับ แต่ว่าบอสตัวแรกเนี่ยจะค่อนข้างเป็นน้ำยาซักล้างนิดนึง ตรงนี้เนี่ยจะออกเป็นกลิ่นที่มีความ citrus มากกว่าเนาะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดมง่ายกว่านะครับตัวนี้เนาะ กลิ่นนะครับพอผ่านไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับประมาณนี้นะ เอาจริง ห้า นาทีก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วครับ คือจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างหวานออกมาเนาะ เนโรริจะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อกลิ่นผ่านไปสักพักหนึ่ง คือต้องบอกว่าให้กลิ่นมันโดนผิวสักพักหนึ่งครับ กลิ่นมันจะเริ่มออกหวานนิดนึง แต่แบบมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับ กว่ากลิ่นจะเปลี่ยนนะ คือกลิ่นในช่วงแรกๆเนี่ย ห้าถึงสิบ นาทีแรก หรือบางคนอาจจะประมาณ สิบห้า นาทีเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดว่าฉีดตรงคอเนี่ยผมประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ กลิ่นจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นเปรี้ยวอมขมอะไปเรื่อยๆนะ แต่พอหลังจากนั้นนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ กลิ่นมันจะเริ่มมีความหวาน คือตัว tonka bean เขาเริ่มทำงานครับ คือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่มีความหวานแล้วก็ความโปร่งนะ กลิ่นตรงนี้จะเหมือนกับ เอ่อ ซี เค Gold Edition นะครับ ซึ่งมันจะออกแนวเป็นหวานนวลๆนิดนึง แต่แบบเป็นอะไรที่จะดูไม่หวานเท่านะ แต่ว่ากลิ่นช่วงหลังๆเนี่ยจะดมง่ายขึ้นเรื่อยๆนะ คือจะออกแนวเป็นกลิ่นที่มีความหวานขึ้นเรื่อยๆ อ่า เป็นความหวานแบบแนวแบบเป็นเหมือนคล้ายๆกับวานิลาแต่ไม่ใช่นะ ความอ้วนๆนิดนึงของ Amber และ Musk ซึ่งเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับ คือกลิ่นช่วงท้ายๆเนี่ยจะบอกว่าโอเคมาก คือเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่เป็น feeling ที่ดูเป็นเนโรริเป็นดอกไม้รวมๆเป็นความหอมฟุ้งๆของดอกไม้ขาวนวลๆนะครับ และกลิ่นก็จะมีความเย็นสดชื่นกระจายตัวตลอดเวลาเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่าทันสมัยขึ้น แล้วก็ดูเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ เมื่อกลิ่นผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ผมตีว่าประมาณครึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันเนาะ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะบอกว่ามีเอฟเฟกต์ต่อกลิ่นไม่เหมือนกันนะครับ คะแนนของ scent ตรงนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ สี่ คะแนนครับ เป็นกลิ่นที่มันให้ความรู้สึกแบบว่าจะชอบก็ไม่ชอบ จะไม่ชอบก็ไม่ชอบนะ คือตอนเปิดจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบทำไมมันดูเก่าๆนะ คือมันดูเป็นอะไรที่ดู vulgar ดูเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น vulgar ที่ไม่หวานนะ มันออกเปรี้ยวนะ เปรี้ยวอมขม ลักษณะเป็นเหมือนกับน้ำหอมที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นโคโลนโบราณนะครับ แล้วก็มันจะตามมาด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างหอมขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลิ่นที่ผมชอบเลยเนี่ย คือกลิ่นหลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะ คือจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความแบบว่ายังไงอะทันสมัยดูอ่อนเยาว์นะครับ มีความหวานมีเสน่ห์แล้วก็มีความแบบเซ็กซี่อยู่ในตัวเองมากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งกลิ่นมีความ fresh มากๆ มีกลิ่นที่เป็นลักษณะของไอเย็นๆตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับกลิ่นตรงนี้นะครับคะแนนมาเลยแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ผมให้อยู่ที่ สี่ คะแนนแล้วกันนะครับเป็นกลิ่นที่เป็น good scent นะคืออยู่กลางๆค่อนข้างดีนะครับ ความสร้างสรรค์อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ กลิ่นตัวนี้นะแต่ว่าความแบบว่าการพัฒนากลิ่นเนี่ยค่อนข้างดีครับ คือกลิ่นพัฒนาบนผิวแล้วออกไปในทางที่แบบดูหนุ่มขึ้นดูสดใสขึ้นดูสบายขึ้น แล้วก็ดูหวานเซ็กซี่มีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ สี่ คะแนนนะครับผม versatility นะครับ ตรงนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ทุกสถานการณ์เลย คือ สถานการณ์อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ special ครับ คืออย่างเช่นแบบ นอนหลับก็ได้นะเออใส่นอนอย่างเงี้ยผมก็ใส่บ่อยนะตัวนี้ แล้วก็โอกาสที่เป็น casual นะครับ เดินเล่นสบายๆนะครับ เป็นทางการพอได้เนาะใส่ไปทำงานอย่างนี้นะครับ เป็น everyday use ก็ได้นะครับ เล่นกีฬาก็โอเคนะกลิ่นนี้เนี่ยโดนเหงื่อแล้วค่อนข้างที่จะหอมนะ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเจอเหงื่อแล้วไม่ค่อยเกิดอาการแบบว่าไม่ดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่ากลิ่นบนผ้าจะมีความขมเบาๆนะตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะดังนั้นนะครับ versatility นะครับหรือว่าประโยชน์การใช้งานอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ performance นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตตอนฉีดนะ จะบอกว่า performance ตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ สี่จุดห้า เช่นกัน เนื่องจากว่าดูเป็น eau de toilette จริงนะครับ แล้วค่อนข้างจะเก่าจริง แต่ว่าตัวเนื้อกลิ่นเขาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างดีและดีมากๆเลยนะครับ คือวันนั้นที่ใช้นี่คือใส่หน้ากากด้วยนะ คือหอมทะลุหน้ากากเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่มีความคมชัดมากๆ กระจายตัวได้ค่อนข้างไกลนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตนะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณสักนะหนึ่งฟุตในประมาณนี้นะครับ จะได้กลิ่นตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วกลิ่นคมชัดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือถ้าเกิดว่าฉีดเยอะหน่อยเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นนะ ตัวกลิ่นเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มข้นด้วยนะครับ และกลิ่นค่อนข้าง stable นะครับ คือกลิ่นพอ stable แล้วในบนผิวมันจะหวานๆนิดนึง แล้วก็จะมีความแบบเป็นใบไม้นิดนึงนะครับ มีความขมเบาๆที่กระจายตัวออกมา แล้วก็มีความเย็นนะครับ ออกมารอบๆผิวนะครับ กลิ่นตรงนี้จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเสถียร แล้วก็จะเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยไปตลอดเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อ performance ตรงนี้ดีมากๆเลย และกลิ่นก็มีความ stable มากๆนะครับ performance จึงให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ แล้วก็เอ่อ long lasting นะครับ ตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวเช่นกันครับ กลิ่นนะครับ work ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว คือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยคือไม่ต้องพยายามดมเลยครับ กลิ่นแบบว่าชัดเจนมากๆกระจายตัวรอบตัวเลยนะครับ ให้ความรู้สึกแบบสดชื่น แล้วก็มีความเป็นดอกไม้ขาวเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้นะเป็นอะไรที่แบบว่าเออประทับใจส่วนตัวเลยนะครับ เรื่องของความแบบว่าใช้งานเนี่ยเนาะ หลังจากชั่วโมงที่ห้าไปแล้วนะครับ กลิ่นก็ยังคงจะกระจายตัวเบาๆอยู่มากกว่า แปด ชั่วโมงนะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยตรงนี้นะครับเขาไม่ค่อยทนน้ำเท่าไหร่นะครับ คือเหมือนกับถ้าเจอน้ำเจออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างหายไปได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าในสภาวะปกติเนี่ยกลิ่นสามารถอยู่ได้นานกว่า แปด ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวกลิ่นที่ติดผิวนะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบหวานๆที่ผิวนะครับ คือดมอย่างเงี้ย จะรู้สึกชัดเจนเลยครับ จะให้กลิ่นที่ออกแนวหวานๆนิดๆนะครับ มีความนวลๆแล้วก็กลิ่นที่กระจายตัวโดยรอบก็จะเป็นกลิ่นเหมือนแป้งแห้งๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนแป้งเย็นมากๆ หลังจาก แปด ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ long lasting นะครับ ให้คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ ถือเป็นอะไรที่คงทนมากๆเลยนะครับสำหรับ Versace Pour Homme EDT นะ เป็น Eau de Toilette ที่ค่อนข้างจะมีความทนมากๆ แล้วก็พูดถึงเรื่องกลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบว่านะครับวัยรุ่นก็ใช้ได้ดีนะ คือวัยผู้ใหญ่หน่อยก็ใช้ดีนะครับ คือตัวกลิ่นมันจะมีเหมือนทั้งความ Old School แล้วก็มันจะมีเหมือนทั้งความเป็นหนุ่มด้วยนะครับ มีความทันสมัยด้วย เรียกว่าเป็นกลิ่นร่วมสมัยเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยคือสามารถใช้งานได้แบบทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะ เป็นอะไรที่แบบว่า เออถ้าเกิดว่าไม่รู้จะใช้ตัวไหนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้งานได้อย่างหลากหลายด้วยนะครับราคานะครับของ Versace Pour Homme นะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะขายอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับตรงนี้นะครับกลิ่น skin scent ที่ค้างผิวนะครับตรงนี้แชร์ความประทับใจส่วนตัวนิดหนึ่งคือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความหวานในตัวเนาะแล้วก็มีความสดชื่นเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมบุกสมบันมากนะครับกลิ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าฉีดไปก่อนนอนแล้วตื่นมายังได้กลิ่นอยู่ชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปเข้ายิมต่อก็ยังมีกลิ่นนะคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความคงทนด้วยแล้วก็ไปในทางที่สดชื่นมากๆด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ Versace Pour Homme นะครับใครนะครับที่เคยใช้กลิ่นนี้นะครับรู้สึกอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถติดตามกันได้เช่นเคยครับทาง Facebook และ Instagram ครับ แอท อินเซนส์ ที เอช ครับสังเกตวันนี้เวลาพูดจะแปลกๆนิดนึงนะครับเนื่องจากไปใส่เหล็กดัดฟันมามันจะแปลกๆนิดนึงนะก็หวังว่าเสียงจะพูดแล้วรู้เรื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.